สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับเราอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์สร้าง map ใน Roblox นะครับ มาทีมงานพูดเลย ทีมงานทำ
หรือจะมาสร้างแบบ Squid Game นะคะ
ทีมทีมงานทำเอาเออทำทำเอออัดคลิปเลยเลย ทำงานทำงานไปเจ้าของช่องไม่ปากคน
<laughs>
กี่รอบก็ไม่ได้สักที
เปิดท้องฟ้าเป็นรูปอย่างเงี้ยก็ได้ทุกคนสวยดี แต่ว่าถ้าสมจริงก็เอาอันนี้ก็ได้ มีท้องฟ้าให้เลือกหลายแบบแต่ว่าเราขี้เกียจนะเราก็เลือกเอาอันนี้ไปเลย
แล้วทำไมเจไม่ปูหญ้าแล้วก็ค่อยเอากำแพงไว้ทีหลังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไม่ปูย่านะเราจะเอาจุดเกิดไว้ก่อน
อย่าอย่าทำให้ดราม่าสิ
จุดเกิดก็เล็กจริงๆเลย
อย่าเอออ่ะ
แล้วก็
อย่าทำให้ดราม่าก็พอ
เราจะ มันมีแบบเป็นฮาโลวีนด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็เราจะ อุ๊ยมีหลายแบบเลยอะทุกคนแบบแบบ
โอ้ใช่ค่ะลูกโอ้โหนั่นน่ากลัวมาก
แล้วเราก็จะ search คำว่า Squid Game Squid
นี่ถ้าน้องไม่ยอมมาใส่ปีโป้พี่จะไม่แบ่งปีโป้ไปให้คนอื่น
แบ่งอะไรเหรอ
ปีโป้อีกอันหนึ่งเพราะว่ามันเป็นด้วย
โอ้ยน้องเนี่ย
แล้วเราก็จะใส่แบบตัว
น้องเนี่ย
Squid
ใส่ก็ได้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยเรามีหลายแบบเลย
จะวูบไปเนี่ยเหนื่อย
หุยหุย อ้าว
อะไร
หุย
ไป ไปเลย
นี่ทุกคน
อีอ๋อ
ตรงนี้เป็นอะไร
ล็อบบี้เกม
ล็อบบี้เกมเหรอ เออดีทุกคนอย่างนี้แหละ ว่าทำยังไงนะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ทำทำด้านล่างเหรอ
ตรงนี้เป็นล็อบบี้เกม ข้างในจะเป็นเตียงต่างๆ
อืม
แล้วก็เราจะทำข้างหน้านะคะเราจะมีแบบ
เจ้าของช่องเหนื่อยแล้ว พักสักเดี๋ยวไหม
ตัวนี้ เราจะเอามาไว้ตรงนี้
เออเจ้าของช่องเหนื่อยหมดแล้วทีมงาน
สร้างแบบอันนี้เส้นแบบ มั่วๆนะทุกคน จุดเกิดอะไรแบบนี้ก็เป็นบลาบาบานะคะ ส่วนข้างนอกเราจะตกแต่งอาจจะตกแต่งแบบว่า เอา เอาฮะ
ทำไม
นี่นะคะ อาจจะมีแบบตกแต่งข้างนอก ข้างนอกเพิ่ม จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอขยับเมาส์ก่อน
ดอ ถ้าดอไม่อยากถ่ายคลิปด้วยพี่จะกินอันนี้
แล้วเราก็จะ
ถ่ายพวก
นำกำแพงของเราเนี่ยมาต่อเพิ่มนะคะ
แต่แต่เราช่วยช่วยช่วยพูดอย่างเดียวนะว่า
ก็จะต่อตรงนี้เพิ่มคือ
ว่าเราจะทำอะไร
คือทำเล่นๆนะทุกคนนี้ไม่จริงจัง เราก็จะ
แต่เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะช่วยพูดเองนะว่าว่าเราจะมาทำอะไร
ไว้ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะแบบ ไว้ตรงนี้ดีกว่า เราก็จะนำ
ส่วนถ้าถ้าบังคับเกมอ่ะถ้าบังคับเกมจริงนะ
ตัวต่างๆมา
เราทำเองนะเจ้าของช่อง แค่แค่พูดก็เหนื่อยแล้ว
ไว้ตรงนี้นะคะ เตียงมาวางก็ได้ เตียงนี้เป็นเตียงแบบเยอะมากๆ
ใช่ชอบรสส้มมากๆเลยอะ
เตียงไว้ตรงนี้
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีไปนานแล้วค่ะ
เชิญนะ
อ่ะ ยิง
แพงได้ผล
ได้ผลมาจริงเลย
คือมีเยอะมากใส่ต้นไม้ใส่จุดเกิดไปอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องบอก เราเอาใช้ปีโป้ล่อมากๆ
มีตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะทุกคน ตุ๊กตาน่ารักมากๆเลย ทุกคนดูตุ๊กตาดิ
เออน่ารักจริงๆน่ารักกระดอมาดูดิ
เราจะตกแต่งไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ยน่ารักอะ ตาแบ๊วเชียว มันทับน้องก็เป็นเขาตายแล้ว
นั่นแหละ
อันนี้ก่อน ถ้าปุ่มนี้กดแล้วมันจะมีเสียง
แมปก็ไม่มีอะไรมากเฮ้ยมีตัวนี้ด้วยนะทุกคน นี่เป็นตัวแบบตุ๊กตาเป็นของคุณปู่หมายเลขหนึ่ง
ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์ศูนย์หนึ่งก็หมายเลขหนึ่งนั่นแหละ ก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า มีหลายแบบเลย แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวพระเอก
เลย
อืมเลขที่สุดท้ายไง
สี่ห้าหกสี่ห้าหก โอ้ย
ค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือตุ๊กตา เอ ยู นะคะ ที่มันขยับได้เนาะ เราหาก่อนมาเจอว่ามันอยู่ไหน
แล้วเราก็ต้องกดเข้าไปดูด้วยนะว่ามัน
นี่เป็นตัวนี้
แล้วจะจะวางตุ๊กตามั่วทำไม
มันขยับได้เหรอ
ขยับได้
รู้ได้ไง เจ๊ทดสอบแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ประมาณนี้เลย
แล้วฟาร์มตรงนั้นเอาไว้ทำอะไร
ชุดเกม
อุ้ย นั่นมันรูปสควิดเกมนี่
รู้สึกเกมอะไรชื่อช่องชื่อ
เอาวางไว้ เอาไว้ตรงพื้น
ชื่อชีวิตเกม
อัดนานมากไม่ได้นะเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้
โอเค แล้วเราลอง ไปเล่นกันเลย
เต้นมากเหมาะหายใจไม่ออก
สามตัว ไว้ตรงนี้
ตุ้ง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 
โอเค แล้วก็ไปกด play กันเลย กด play ตรงนี้ข้างบน
เราลองเล่นนะคะแปลว่าลองเล่นนั่นเอง
อันนี้ก็จะแบบเขาก็จะบอกนะคะว่าแบบถ้าเรามีแมปมาแมปเราจะชื่ออะไร นี่จุดเกิดเห็นไหม เราจะมาจุดเกิดที่จุดเกิดถูกไหมล่ะ ถ้าเรามีจุดเกิดอะ
อ่ะฮะทำไมเราไม่ใส่ชุดอันเนี้ยเราไม่ใส่ชุดเกม นั่นคือที่เราสร้างนะคะ ละเจสร้างมั่ว
<laughs>
ไอตัวนั้นมันขยับได้
พอโทรศัพท์
ทุก
จริง
เจ๋นะเราจะ
คน
ทำไมมันดูนิ่งจังไอตัวนั้นอะ
กด
เออมันนิ่งเออ
กดสร้างอ่ะ
แล้วนี่ใครเข้ามาเนี่ย
ดัมมี่เหรอ คนชื่อดัมมี่เหรอ ทำไมมันอยู่ข้างบนอะเตียงต่างๆนะคะ มันสร้างมันอยู่ข้างบนเราไม่สามารถไปหยิบได้เลย นี่ก็จะเป็นเตียงนอนต่างๆที่มาอยู่ในแมปนะคะ ทำไมยูขยับไม่ได้อะ
ตอนแรกคือของ
คือเราไปลองไปลองนะคะมันขยับได้ค่ะแม้อันตัวนี้มันขยับไม่ได้ทุกคน งงมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปทุบทิ้งเลยนะคะ
ต้องต้องเอามีดให้มันก่อนหรือเปล่า
มันไม่มีมีด
เราจะเราจะเพิ่มมั่วๆนะทุกคน เราจะเพิ่มอมองเออจะเพิ่มแกลนนี่มาในแมปด้วยนะคะ
เพื่อสร้างมั่วให้เนี่ย
แกลนนี่ <laughs> เราจะเพิ่มแกลนนี่นะทุกคน ตัว อาร์ อยู่ไหนเนี่ยลืม อ่า เราจะเพิ่มแกลนนี่มันนะคะ อ่ะ เราก็จะเจอกับแกลนนี่ทั่วแมป
ไม่ใช่ เอาโทรศัพท์ให้มัน เอาโทรศัพท์
ตัวแต่ว่าตรงนี้ โทรศัพท์โทรศัพท์มี แบบยาวอะ
อะไรเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่ะ เราคนมาสร้างแบบได้ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยก็น่าจะเป็นลง อี พี สอง ไปแล้วทุกคน